ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหล่อ ขอนำเสนอ Best Practice รายงานผลการปฏิบัติงานที่ดี Lifelong Learning การศึกษาตลอดชีวิตสกร.ระดับอำเภอดอยหล่อ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 มาตรา 7 การเรียนรู้ตลอดชีวิตมีเป้าหมาย เพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้นชี้แนะหรืออำนวยความสะดวกด้วยวิธีการใดๆให้บุคคลสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่ตนสนใจหรือตามความถนัดของตน สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ทุกประเภทได้ในเวลาใดที่ตนสะดวก โดยไม่มีภาระค่าใช้จ่ายเกินสมควรและเพิ่มพูนความรู้ให้กว้างขวาง รู้เท่าทันพัฒนาการของโลกอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตรวมทั้งนำความรู้ไปเติมเต็มชีวิตให้แก่ตนเองหรือเกิดประโยชน์ต่อสังคม โดยอาจได้รับการรับรองคุณวุฒิตามความเหมาะสมด้วยก็ได้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหล่อ เป็นแหล่งเรียนรู้ในระดับอำเภอและเป็นหน่วยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มุ่งหวังกระตุ้นให้ประชาชนในพื้นที่อำเภอดอยหล่อ เป็นบุคคลที่ใฝ่หาความรู้ในวิชาที่ตนสนใจได้ด้วยตนเอง รักการเรียนรู้และแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลา ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ปี 2567 ที่ให้ความสำคัญกับการสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยส่งเสริมและสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต จากการดำเนินงานที่ผ่านมาในปี 2566 พบว่าการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชน ของประชาชนพื้นที่อำเภอดอยหล่อได้รับความนิยมมากนัก เนื่องจากการเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา ส่งผลให้การอ่านหนังสือไม่ได้รับความนิยม จากเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหล่อ ได้ตระหนักและคิดหาแนวทางในการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่สามารถเรียนรู้ได้โดยสมควรและเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้โดยง่าย โดยอาศัยความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหล่อ มีวิธีการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลายได้แก่แอปพลิเคชันศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหล่อ ที่มีข้อมูลที่เป็นปัจจุบันประชาชนในพื้นที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้โดยง่ายในเวลาที่ตนสะดวก ภายใต้นโยบาย Anywhere Anytime ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอยหล่อ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่เน้นให้ประชาชนในพื้นที่ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในเรื่องที่สนใจหรือตามความถนัด ผ่านแอปพลิเคชันศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหล่อ ที่สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกเวลาตามความสะดวกโดยไม่มีค่าบริการ มีข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการชักชวนให้บุคคลในครอบครัวและบุคคลที่รู้จักเข้ามาใช้บริการอีกด้วย เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัยมีทักษะด้านการใช้เทคโนโลยี ตลอดจนเกิดทักษะที่จำเป็น ในการดำรงชีวิตและแสวงหาความรู้ได้อย่างไร้ขีดจำกัด
แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือผู้เรียนของสกร.ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอยหล่อ ถูกสร้างขึ้นโดยบุคลากรในสังกัดสกร.ระดับอำเภอดอยหล่อ เพื่ออำนวยความสะดวกและเป็นการให้ความรู้แก่ผู้เรียนหรือผู้ใช้บริการ สามารถศึกษาหาความรู้ได้อย่างต่อเนื่องทุกที่ทุกเวลา ไม่จำกัดเวลาหรือประเภทของบุคคลที่ใช้บริการแอปพลิเคชัน